เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับ Nissan Sunny Neo ปี ศูนย์สอง เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับรถบ้านพร้อมใช้ได้เลย เจ้าของขายเองครับรถบ้านเจ้าของเองเดิมๆโรงงานเดิมยันแม็กนะครับสภาพสมบูรณ์กิ๊บกิ๊บ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ภายในยังสภาพดีครับเบาะหนังหนังเดิมโรงงานครับอาจจะมีลายงาบ้างตามรูปนะครับแต่ไม่ถึงกับขาดนะครับ แผงสวิตช์แผงประตูตัดลายไม้ด้วยเป็นเบาะหนังแท้ นะครับเครื่องเสียง Kenwood หน้าปัดเรือนไมล์สวยๆใช้ได้ครบเลขไมล์ สองแสนเก้าหมื่น เครื่องเสียงของ Kenwood นะครับเสียงดีมีรีโมทด้วย ยางปียี่สิบสองยางดอกหนาๆขับทางไกลได้สบายบอดี้เดิมหน้าเดิมหลังเดิมรอยพับรอยอาร์คอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก ราคาเปิดมาที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าหมื่น บาทถ้วนๆสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่เมกาบางนาครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมได้เลยติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ